เจ้าหาวสวัสดีค่ะทุกทุกคนวันนี้นะคะมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับวันตรุษจีนกันนะคะ วันตรุษจีนเป็นวันสำคัญวันขึ้นปีใหม่ของชนชาติจีนนะคะอ่ะคำแรกนะคะที่เราจะมาเรียนรู้ในวันนี้ก็คือคำว่าเหอเฉียงเหอเฉียงสมหวังเฉิงกงเฉิงกงสำเร็จ如意如意สมปรารถนา快乐快乐มีความสุขเจียนคังเจียนคังสุขภาพแข็งแรงช้างโซ่ช้างโซ่อายุยืนฟ้าฉายฟ้าฉายร่ำรวยชุนลี่ชุนลี่ราบรื่นชุนเจียชุนเจียฤดูใบไม้ผลิหงเปาหงเปาอั่งเปาเจียรื่อเจียรื่อเทศกาล春节快乐春节快乐สุขสันต์วันตรุษจีน年年有余年年有余เหลือกินเหลือใช้ทั้งปี好运年年好运年年โชคดีตลอดปี อ่า ก็เป็นคำศัพท์วันตรุษจีนเล็กๆน้อยๆนะคะ ส่วนวิธีใช้เนี่ยเนี่ยก็ง่ายๆเลยค่ะ เอาคำว่าจู้หนี่ ใช้คำว่าจู้หนี่ขอให้คุณจู้หนี่เฉิงกงขอให้คุณสำเร็จประสบความสำเร็จจู้หนี่เหอเฉียงขอให้คุณสมหวังจู้หนี่快乐ขอให้คุณมีความสุขจู้หนี่ฉางโซ่ขอให้คุณอายุยืนยาวจู้หนี่เจี้ยนคังขอให้คุณสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะก็มีสั้นๆเท่านี้นะคะวิธีใช้ก็ง่ายๆมากเลยค่ะลองเอาไปใช้กันดูนะคะอวยพรญาติผู้ใหญ่วันตรุษจีนนะคะอวยพรได้ทั้งเด็กและทั้งผู้ใหญ่เลยนะคะวันตรุษจีนคำศัพท์ง่ายๆค่ะเกี่ยวกับวันนี้นะคะแล้วพบกันใหม่นะคะใจเจียนบ๊ายบาย